สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับช่องพระเครื่องทุกสายครับ ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตามให้ช่องพระเครื่องทุกสายด้วยครับ ใครที่เข้านะครับ มาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากดู อี พี ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ เรามีพระเครื่องนะครับ มาให้ชมกันหลายๆรุ่นนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับหรือชอบนะครับ สามารถกดแชร์กดไลค์ให้ช่องเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ